โอ้โห เห็นภูเขาข้างบนเลย snowman snowman โอ้โห ภูเขาสองลูกเลย MK enjoy the view โอ้ Monument Valley we go Full hotel โอ้โห นี่ this hotel this hotel โอ้โหมาพักกันค่ะ sea view ไม่ต้องไปไหนเลย ไม่ต้องเดินไกล โอ้โห ตื่นตาตื่นใจมากสวยงามมากๆค่ะ เอาไปไปไป ขึ้นเขากันไปต่อ โอ้ยกดกระจกเลยสวยมาก
วิวภูเขาหินสวยๆ ตัดกับสีสันอากาศสดชื่นของหิมะ ที่นี่มีชื่อเรียกว่าหุบเขาโมนูเมนต์ซึ่งตั้งอยู่ที่เส้นเขตแดนระหว่างรัฐยูทาห์กับรัฐแอริโซนาทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ เราขับรถกันมาจากโรงพยาบาลคีเยนตาที่คุณไบรอันทำงานนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีค่ะ ชื่อหุบเขามีที่มาจากแท่งหินค้ำขนาดมหึมา กระจัดกระจายอยู่บนที่ราบไม้พุ่มอันแห้งแล้ง ภูมิภาคแถบนี้เต็มไปด้วยแท่งหิน หรือซากหินที่หลงเหลือจากการสึกกร่อน นักธรณีวิทยาเลยเรียกแท่งหินลักษณะดังกล่าวนี้ว่าโมนูเมนต์ เพราะว่ามีลักษณะคล้ายสิ่งก่อสร้างจากฝีมือมนุษย์ เช่น ตึกหิน หินแท่ง รูปร่างแปลกตาต่างๆ ค่ะ ธรรมชาติรังสรรค์สวยงามจริงๆ ค่ะ
ไหน MK enjoy the view <laughs> at <laughs> Utah ไม่อยากจะ move เลย หนาวลืมหนาวเลยเนาะ MK เนาะ จุดชมวิว
มีคนหลงรักเขาค่ะเพื่อนๆ ตอนมาไม่อยากมา ตอนกลับไม่อยากกลับค่ะ MK Enjoy มากๆเลย เพราะว่าธรรมชาติสร้างสรรค์สวยงามมากๆ แล้วมาตอน winter มี snow ตก สีสันของหิมะ สีสันของภูเขาท้องฟ้า ตัดกันได้อย่างสวยงาม ธรรมชาติสร้างสรรค์มากๆค่ะ และตรงที่เราชมวิวถ่ายรูปอยู่นี้นะคะ เรียกว่าหุบเขาโมนูเมนต์ ซึ่งเป็นโซนของโรงแรมที่พัก ขายของที่ระลึก แล้วก็เป็นร้านอาหารค่ะ ระหว่างรอทานอาหารเราก็พาเพื่อนๆมาเพลิดเพลินชมความงาม ชมวิวทิวทัศน์ก่อนนะคะ
โอ้โห เห็นภูเขาข้างบนเลย snowman snowman โอ้โห ภูเขาสองลูกเลย